สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับข้อสอบ Final ครับ ก็จะเริ่มที่ข้อ 1-1 นะครับ ก็คือ โครงงานเครื่องคิดเลขที่ไมโครคอนโทรลเลอร์มีอุปกรณ์ต่อพ่วงเป็น 7 segment 2 digit 3x2 keypad แล้วก็ LED 8 ดวงนะครับกำหนดให้ F ของไมโครคอนโทรลเลอร์เป็น 20 เมกะเฮิรตซ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ผมทำนะครับ เราก็จะมาเริ่มที่ข้อ A ก่อนนะครับ ก็คือเขียนโปรแกรม Display 7 segment 2 digit กำหนดให้ขา 7 segment data ดังรูปด้านล่างขา A ถึง H ต่อกับพอร์ต A แล้วก็กำหนดให้ขา Common ของ 7 segment ขา COM 1 ต่อกับบิต PL5 แล้วก็ขา COM 2 ต่อกับบิต PL6 แล้วก็มีการสแกน digit ทุกๆ 200 microsec นะครับ แล้วก็กำหนดให้ใช้ timer 0 interrupt ในการสร้างฐานเวลา แล้วก็ให้อธิบายโหมดของ timer ที่เลือกใช้และการแสดงการคำนวณค่าที่กำหนดให้ register ต่างๆ แล้วก็แสดงการทำงานโดยให้เขียนโปรแกรมแสดงค่า AA ออกทาง 7 segment 2 digit นะครับ แล้วก็จะมาเริ่มกันที่ข้อ A นะครับ เริ่มต้นเราก็กำหนด array ของฟอนต์ขึ้นมา แล้วก็กำหนด array ของ com 7 segment นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นการกำหนดตัวแปรสำหรับการนับค่า digit ใน 7 segment แล้วก็ num คือค่าที่แสดงผลออกทาง 7 segment นะครับ แล้วก็ต่อไปเราก็กำหนด init 7 seg อันนี้คือกำหนด output ที่ออก 7 seg เราก็ต่อด้วย port A นะครับ แล้วก็อันนี้คือกำหนดขาของ common นะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นฟังก์ชันสำหรับการแปลง binary เป็น BCD 2 digit นะครับ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้เป็นฟังก์ชันสแกน 7 seg ให้พอร์ต L เป็น com 7 seg ตัวที่ 2 ของด้านบนนะครับ แล้วก็พอร์ต A เป็น front 7 seg ตัวที่ 10 แล้วก็พอร์ต L เป็น com 7 seg ตัว digit ที่ไล่สแกนนะครับ แล้วต่อมาก็คือสแกน 7 seg โดยเอาตัวด้านบนมาใส่ในฟังก์ชันนี้นะครับ ก็คือเอาตัวพวกนี้มาใส่ แล้วก็อันนี้เป็น init timer 0 interrupt ครับ ก็คือว่าสแกนทุกๆ 200 microsec คือเราจะเอาค่า 1024 หารด้วยความถี่ของ Arduino ที่ได้ก็คือ 20 นะครับ แล้วก็เราก็จะได้ค่าประมาณนี้ออกมา แล้วเราก็ ถ้าอยากได้ 200 ก็เอา 200 หารด้วยคาบครับ ก็จะได้ค่าออกมาประมาณ 4 แล้วก็เอา 256 ลบ 4 ก็จะได้ประมาณ 252 ครับ แล้วก็บรรทัดนี้คือคำสั่งเมื่อเกิด overflow จะให้ตัวนี้ทำงานนะครับ ส่วนตรงนี้คือ interrupt service routine ทำงานเมื่อเกิด overflow โดยสแกน 7 sec แปลงเป็น BCD นะครับ แล้วก็เราจะไปต่อที่ข้อ B นะครับ ข้อ B ก็คือกำหนดให้ค่าตัวเลขเปลี่ยนทุกๆ2 sec ข้อ B ก็คือแสดงการนับขึ้น0ถึง29นะครับ นับแบบเลขฐาน10แบบวนซ้ำ ก็คือกำหนดให้ค่าตัวเลขเปลี่ยนทุกๆ2 second แล้วก็กำหนดให้ใช้ timer 4 interrupt เท่านั้น แล้วก็แสดงการคำนวณต่างๆของ timer เมื่อนับถึง29แล้วก็จะมาเริ่มที่0อีกครั้ง แล้วก็นับวนไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะทำงานเหมือนข้อ A นะครับ แต่ให้มีการนับขึ้นเป็น0ถึง29 มันก็จะมาเปลี่ยนแปลงตรง init timer 4 interrupt นะครับ คือเราคิดไว้แล้วว่ามันจะได้ค่าประมาณออกมา 4 นะครับ แล้วก็เอาตัว 65,536 ลบด้วย 4 นะครับ จะได้เป็น 65,532 แล้วก็ตัวที่เหลือก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาตรงที่ void loop นะครับ เราจะเริ่มจากการแสดงค่า 0 2 วิก่อน จากนั้นให้นำบวก 1 ไปเรื่อยๆ ถ้าเกิน 29 ก็จะให้วนกลับมาที่ 0 ใหม่ แล้วก็ซ้ำ2วิ แล้วก็มันก็จะวนลูปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นข้อ C นะครับ ก็คือเขียนฟังก์ชันสแกนรับค่าปุ่มกดจาก 3x2 keypad นะครับ เราก็จะเริ่มต้น define 0xff แล้วก็กำหนด key 3คูณ2นะครับ แล้วก็กำหนด common ของแถวที่เราจะใช้ แล้วก็กำหนดค่า num ขึ้นมาเพื่อเป็นค่าที่จะแสดงออกมานะครับ ส่วนต่อไปก็คือ init switch ก็จะให้ ddrg เท่ากับ 0x06 คือ pg1 แล้วก็ pg2 นะครับ แล้วก็ ddrb เป็น 0x00 แล้วก็ทำการ pull up นะครับ ส่วนต่อมาก็คือ init led ddrc เรากำหนดให้เป็น 0xff ก็คือออกที่พอร์ต C นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการกำหนดคีย์บอร์ดนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาจนถึงตอนนี้นะครับ แล้วก็ key in ก็จะรับค่าเข้ามาให้ตัว low เท่ากับ com i นะครับ แล้วก็ port g เท่ากับ low แล้วเอา low มา and กับ 0x 0f นะครับ แล้วก็เอาตัวคอลัมน์เท่ากับ pin b แล้วคอลัมน์ก็เอามา and กับ 0x 0f นะครับ แล้วให้ ASCM เท่ากับ key 3คูณ2ก็คือถ้าไม่มีการกดใช้งานก็จะ return แล้วก็ void setup แล้วก็ void loop เหมือนเดิมนะครับ